เช้านี้ค่ะวันนี้เป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกๆหลานๆอยู่ชั้นอนุบาล 1-3 โรงเรียนแห่งหนึ่งในย่านสายไหมค่ะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดเทอมเดี๋ยวจะเปิดเทอมกันอีกทีพฤศจิกายนแต่ว่าจู่ๆโรงเรียนมีการประกาศนะคะว่าผู้บริหารหรือว่าเจ้าของโรงเรียนเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็จะมีการปิดเรียนในภาคเรียนต่อไปเพราะฉะนั้นมันยังเหลืออีก1เทอมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายคนบอกว่าลูกเหลือเรียนอีกแค่1เทอมเท่านั้นก็จะจบจากที่นี่แล้วนะคะทำไมถึงมาหยุดเรียนหรือว่าเลิกเรียนกันกลางคันแบบนี้ก็มีการร้องเรียนมายังทีมข่าวของช่อง3ของเราค่ะบอกว่าเจ้าของโรงเรียนผู้รับใบอนุญาตเนี่ยเขาถึงแก่กรรมทายาทเองไม่สามารถยื่นเอกสารได้ตามที่กระทรวงศึกษาธิการต้องการทางโรงเรียนขอหยุดดำเนินการเรียนการสอนตั้งแต่1พฤศจิกายนเป็นต้นไปทั้งๆที่จริงๆแล้ว1พฤศจิกายนคือวันเปิดภาคเรียนในเทอม2ของน้องๆอนุบาลเหล่านี้ค่ะคุณน้ำอ้อยประเสริฐเป็นผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาล3คนหนึ่งนะคะคุณน้ำอ้อยเนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถหาโรงเรียนใหม่ให้ลูกได้ทันแน่นอนเพราะว่ามาหยุดกันกลางปีการศึกษาแบบนี้เทอม2จะไปหาที่ไหนเรียนได้ลูกก็เหลือเรียนอีกแค่เทอมเดียวก็จะจบอนุบาล3แล้วค่ะมาบอกกระทันหันแบบนี้หาไม่ทันจริงๆถึงจะหาทันมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมพวกค่าแรกเข้าค่าชุดนักเรียนใหม่ต่างๆนานาคุณน้ำอ้อยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแม้แต่อาจารย์ผู้สอนเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีการปิดการเรียนการสอนกันอย่างถาวรแบบนี้ฟังเสียงของคุณน้ำอ้อยค่ะ
จะถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆคุณมาแจ้งโดยที่คุณไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าเลยคือทุกคนอึ้งหมดเลย ที่คุณจะทำการปิดถามว่าเดือดร้อนไม่เดือดร้อนมากมายเลยอย่างพี่เนี่ยรับส่งลูกเองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผู้ปกครองบางคนเนี่ยลูกต้องนั่งรถรับส่งถูกไหมคะไปทำงานแต่ลูกต้องนั่งรถรับส่งถามว่าย้ายโรงเรียนกระทันหันแบบนี้โรงเรียนที่ไหนจะมาเปิดรองรับสองจะไปหารถรับส่งลูกที่ไหนอันนี้เดือดร้อนแน่นอนแล้วถ้าเด็กเทอมหนึ่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่นี่เทอมสองอยู่ๆโรงเรียนเนี่ยจะไปฝากเข้าเทอมสองต่ออนุบาลสามเลยยาก สมมติมีโรงเรียนรับส่งปั๊บจริงรับได้แต่คุณคิดว่าค่าแรกค่าโรงเรียนเอกชนเนี่ยก็ต้องไปเสียหนึ่งคือลูกจะจบปีการศึกษาสุดท้ายอยู่แล้วต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยและค่าแรกเข้าด้วยถามว่าผู้ปกครองเดือดร้อนไหมเดือดร้อนแน่นอนแต่ถ้าคุณอยู่ๆคุณจะปิดโดยที่คุณไม่ได้แจ้งอะไรเลยเนี่ยคุณทำได้ยังไงคุณปล่อยเด็กลอยแพซึ่งคุณไม่บอกถ้าผู้ปกครองทุกคนรู้ว่าคุณจะปิดโรงเรียนถามหน่อยซิว่าผู้ปกครองคนไหนที่จะเอาลูกไปเรียนโรงเรียนคุณถ้าไม่มั่นคงอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าเดี๋ยว 4 ตุลาคมนี้ค่ะทางโรงเรียนจะมีการเชิญผู้ปกครองไปพูดคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาข้อสรุปว่าจะเปิดเรียนต่อหรือว่าจะปิดการเรียนการสอนนะคะในขณะที่หน่วยงานที่ดูแลอย่างคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนคุณเสาวณีพนัสสอนรองเลขาธิการของคณะกรรมการนะคะท่านก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบในวันนี้แหละค่ะตามกฎแล้วเนี่ย คุณสวนีบอกว่าถ้าหากว่าจะมีการปิดการเรียนการสอน โรงเรียนเองจะต้องแจ้งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนไม่น้อยกว่า 120 วันก่อนสิ้นปีการศึกษานั้น และหากผู้ได้รับใบอนุญาตดำเนินการเสียชีวิต ก็จะต้องแจ้งชื่อผู้รับโอนอำนาจในการดูแลโรงเรียนภายใน 90 วันเมื่อเสียชีวิต แต่ว่าณขณะนี้ทางกช.เองบอกว่ายังไม่ได้รับการแจ้งหรือว่ายื่นเอกสารใดๆจากทางโรงเรียนเลย เพราะฉะนั้นถือว่าโรงเรียนยังคงเปิดเป็นโรงเรียนอยู่ค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ คุณนนทิชาเคล้าเครือผู้สื่อข่าวของเราเดินทางลงไปที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงประมาณใกล้ๆ 8 โมงนี้เอง คุณนนทิชารายงานเข้ามาว่าบรรยากาศที่โรงเรียนเช้าวันนี้ไม่มีนักเรียนมาเรียนเนื่องจากว่าเป็นช่วงปิดเทอมอยู่อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็มีการได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน ได้ข้อมูลแค่ว่าผู้บริหารของโรงเรียนเนี่ยไม่ได้มีการสั่งปิดโรงเรียนอย่างที่เป็นข่าว เพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาคณะใหม่เข้ามาบริหารงานแทนเท่านั้นเดี๋ยวในวันนี้ผู้บริหารโรงเรียนจะเข้าพูดคุยกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเพื่อหารือในหลายประเด็นนะคะ จากนั้นวันที่ 4 ตุลาคมอย่างที่บอกไปก็จะมีการเชิญผู้ปกครองเข้ามาชี้แจงว่าจะได้ข้อสรุปอย่างไรค่ะ